ก็ไม่มีน้องชาวไทยด้วยคนนะครับผมก็ TADVD TV พบกับช่วงใหม่ในช่วง ชื่อว่า ยุ่งเรื่องคลิปชาวบ้านว่าจะหาแค่ไหนหรือแบบ น่าสนใจแค่ไหน ผมก็จะแบบ บอกความรู้สึกของคนการเป็นดูคลิปนะครับผมอ่ะเรามาดูกันเลย
ไม่ก็ฉันตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ตรุษจีนเหรอป้า
อ่ะเปิดมาก็อ๋อ ใครไม่ถ้าใครไม่รู้จักก็ถ้าบางคนไม่รู้จัก ช่องนี้ก็ช่องชื่อว่า The Winner TV ก็น่าจะมีคนบางคนรู้จักกันแล้วครับผม
ไอ้ที่ปิดไม่แน่นนะกูไม่แปลกใจหรอก แต่มึงดูกลไกมัน
หืม The fucking shit
ไม่ต้องห่วง stream นานแต่ผัดข้าวมากิน
เรียบร้อยครับ คือคน YouTube ทุกคนนะก็น่าจะรู้ว่าถ้าเอาแบบ เอาจานเอียงมาใกล้ๆ มันก็แบบมันโชว์แบบ เออ นี่นะ ดูทุกส่วน เรียบร้อยหก นะ อดแดก ที่รูบิกผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ อะไรมน
โอ้ โห ทำอะไร
แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ เออ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เป็นไปได้ไง
อะไร
อ้าว
อุ้ย โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหผมนี่ตาเหลือกเลย
ความพยายามของมึงนี่สุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลย
แค่กระดิ่งแมวของจริงอะ เมียกันแกล้งเปล่า
เอาละเฮ้ย อ้าวเฮ้ย
เรียบร้อยคาตา เรียบร้อย
หนูจริงด้วยวะสองตัวแล้ว
อุ้ยอุ้ยอะไรอะไรผมไม่ได้ดู
เอออะไรเอา
ขอโทษนะครับผมไม่ได้ดู
เฮ้ย
อันนี้ไปแล้วใช่ไหม
หนูจริงด้วยวะสองตัวแล้ว
หนู <laughs> คนลุก
เออนั่นแหละเออเยี่ยมเยี่ยมไปเออเออเออนั่นแหละเออพังพังหมด
เอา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 นั่นไงนั่นนั่นนั่นไง
เฮ้ยไม่ต้องห่วงวันนี้ไม่พลาดแน่ ไม่ต้องห่วงนายจะไม่เจ็บตัวฟรีแน่เพื่อนเตรียมนะ
หัวแข็ง
3 2 1โอ้
โอ๊ย
ว้าว
เดี๋ยวใจเย็น ปักมาปัก แล้ว
เฮ้ยทำไมกูไม่ขึ้น
อ้าวผมควายเลย
ฉันเหรอ บ้าน่ะ อาหารจะดีเหรอ
ใครบ้ากันแน่วะ
เออ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไม่น่าเลยหล่นไป
โอ้ยยูโอ motherfucker
ใครไม่ลงวันนี้ต้องสนุกแน่
ขอให้วันนี้โชคดี
เอ้า
เอ้าไปด่าทักเลย
โชคไม่ดีเพราะมึงทักเนี่ยแหละไอ้ตัวซวย
หาย
อะไร
คือ
ความหมาย
อย่าง
เดี๋ยวเพิ่มเสียงถ้าเขาไม่ดี อ่ะเดี๋ยวเบาหน่อยโอเคโอ
อย่างวะ
หมดแก้ว
เคนะ เดี๋ยวไม่มีใครได้ยินเสียงผมก็ขอโทษเลยครับผม
Oh my gosh
<laughs> คอลึก เอ้ย
ทำไปได้ยังไง
แล้วจะทำเสียงสูงทำไม
ไหวปะเนี่ย
อะไรอ๋ออันนี้
เดี๋ยวมันก็ต้องมา
<laughs>
นั่น
แหม
เฮ้ย เฮ้ย
มันเป็นชาวบ้านบางตัว
โอ้
อ้าว
อะไรเนี่ย
โอ้ ไม่เหลือ
ทริปง่ายๆของการเป็นช่างในร้านตัดผม
อ่ะแล้ว เดี๋ยวคนในร้านจะแบบ มัดมัดมัด มัดเลยมัดเลยมัดเลยฉี่ขนาดนี้มัดเลยแบบรำคาญขนาดเนี้ย
โอ้โห ฉีดกันอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นกูทนไม่ไหวอ่ะ แบบ ยังจะฉี่ขนาดนี้ ถ้าถ่ายหน้าตัวเองนะ
โอ้ คือที่กูเคยตัดมานี่ช่างไม่มีความรู้ใช่ไหมเนี่ยอ๋อมันต้องอย่างนี้เองอะเนาะ
อะไรอ่ะโอ้
ยังไงยังไงยังไงวะเนี่ยเป็นไปได้ยังไง
<laughs> อะไรเนี่ย ขวดบางชิ้นมันไม่แตกไงเออ นี่อะไรเนี่ยใช่ไหม
โอ้ โห
What the fuck โอ้ยโฆษณาโอ้ไม่
ยังแค่
The fuck is shit แถวนั้นมีลม
โอ้ย
ไอ เอ้ย
โดนหลอก ฮะ
เดี๋ยว
มือถือมันอะ เดี๋ยว เฮ้ย
เป็นผมแบบ ถ้าทุบแรงแรงมากแรงมากๆเลยนะนิ้วปวดหักเลยอะถ้าแรงมากกว่านี้ มันน่าจะหัก
เฮ้ยใช้เป็นค้อนเลยเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวนั่นโทรศัพท์ใช่ไหมน่ะ
เฮ้ยไม่โอ้
โอ้ยเดี๋ยวระเบิด
แล้วประกันว่าไม่สะทกสะท้านใช่ไหม
ฟิล์มอะไรวะ
เออ
เตรียมเซอร์ไพรส์แฟนไปเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้รีบขึ้นมาบ้านก่อนมารอ
แล้วนี่อะไรเนี่ย
<laughs> ไอหมา ไอหมา นะ
ไปละ
ใช่ คือแบบมันบางคนก็กลัวหมอฟันไงสมัยผมก็สมัยเด็กๆผมมาเคยไปอันนี้นะแบบเจ็บ เจ็บเจ็บนิดๆอ่ะคือที่เจ็บนิดๆจริงอ่ะเอาจริงๆนะจริงๆจริงๆไม่พูดเล่นจริงๆจริงๆไม่พูดเล่นเหมือนคนแบบ จังไรอย่างนั้นนะเฮ้ยไก่พูดเลยวะเฮ้ยเปล่าเปล่าเปล่า <laughs> แหมเนียน
จากไปโรงพยาบาลจังเลยอะไรกันเนี่ย
โอ้ไม่
โอ้ ฉันจะเรียกรถพยาบาลไหมอะ
สิ่งที่ผมไปโรงพยาบาลผมรับไม่ได้อย่างนึงคือเข็มฉีดยา
เอายังไงดีอะ
โอเค เราจะไม่เรียกรถพยาบาลนะ ไม่ต้องเรียกรถพยาบาลหรอก
ฉันแค่ติดอะไรบางอย่างโอ้อะไรวะเนี่ย
อ๋อ
อะไรเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยว ดู
เตรียมงานสดเลยครับ หมาปัก ลูกบอล
ระวังติดคอนะ
อุ้ย โอ้ยมุกแบบนี้ผมแบบแค่แกล้งสะดุ้งเฉยๆเมื่อกี้แกล้งสะดุ้งไม่ได้สะดุ้งจริงๆ เฮ้ยเรา
โอ้
ขอหักแน่อีกไม่นานนะ
แม่ชีมาทำอะไร
เฮ้ยผี อุ้ยแม่ชี
โอ้
อ้าว
ยเธอหนีดิรออะไรไป
<laughs> โอ้ โอ้ยก็เฮ้ยตบมือครับผม ผัวดีเด่น อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ฮะ เอ้า ได้อ่ะ
ว้าว
โอ้ ที่โรงเรียนอ่ะรับน้องใช่ไหมอันแต่ที่เรือรับน้ำ
หวังว่าคุณจะได้กลับบ้านอย่างสวัสดิภาพ
ทะเลเลย ถามจริงเรือไม่จมเหรอ
โอ้โห เฮ้ รอ
มันทำอะไร
เข้ามาโดนกูแน่
อ๋อแกล้งเพื่อนแกล้งแฟน
เอ๊ะ
เอ้า จะแกล้งแฟนแต่โดนแกล้งเอง ใช่ใช่ใช่ ผมกำลังแกล้งน้องอ่ะน้องก็แกล้งผมเหมือนกันนะแบบแพ้เหมือนกันแหละ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ทุกคน
อะไร
ลมมันแรงเหลือเกิน
ผมตา
อยากจะบรรยายบอกว่าลมมันแรงมากจริงๆนะแต่ฉัน
ใครก็ได้ ดึงมันที คันไม้คันมือดึงมันทีครับ
ไม่รู้จะแสดงออกมาเป็นยังไงให้ทุกคนเห็น
โอ้ย
ขนตามึงเนี่ยจะปลิวแล้วทำไมกูจะไม่รู้
โอ้ไม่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  ไม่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 ทุกคนห้ามดูเด็ดขาดไม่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  โอ้โหไม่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  เฮ้ยกลับมาอย่างงี้ รู้ป่ะอะไร ฮ่าไม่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  ฮ่า อดไปใส่โง่ My God ว้าวอะไร แมวคงจะรู้สึกเหมือนมึง เฮียอะไรอ่ะ ไม่ขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษ มันก็รู้สึกเหมือนผมไม่ใช่รู้สึกเหมือนเจ้าของ เออ
คืออะไร มันฟินหรือมันยังไง นี่อีกตัว
ปาดตูดมึงสักทีเด้อไอ้หมา
ก็ล้างรถอยู่มันก็ โอ้โห เออ มันยังไงวะเนี่ย
อยู่แล้ว
ไอ้คันไปละ
นี่ ฮะ ส่วนน้ำไหนอ่ะ
โอ้โห โอ้โหท่ามึงนี่สุด
โอ้ยมึงดูอะไรอ่ะ
ไปเลยไอ้เข้
อู้ ยัง
คนละหนึ่งไลค์แทนกำลัง
อ่านดูผมก็เอาเลียนแบบเขาเหมือนกันนั่นแหละอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยอ่ะ นี่ อย่าลืมไปกดช่องเขาด้วยอ่ะนี่อ่ะให้ดูละนี่พี่แกเขาทำคลิปตลก อ่ะ กดไลค์เขาด้วยนะกดเลยช่องเขาช่องผมด้วยนะ ฮะ อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไปละ ไว้เจอกัน